สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์จะมา preview ก่อนเกมครับ ในเกมที่ High Pass นะครับ จะเจอกับ เอ ไอ Pepper ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับ กับทีมที่อยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนนะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทาง High Pass นะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ ทีมของโมเมนะครับ ชนะมาแล้วนะเก้านัดรวดครับ แต่ว่าลงแข่งไปสิบนัดนะ เกมที่แพ้เนี่ยก็แพ้กับ เอ ไอ Paper นี่แหละครับเพื่อนๆ เกมวันนี้นะครับ จะสามารถล้างตาล้างแค้นได้หรือไม่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีผลในเรื่องของตารางคะแนนด้วยนะ บอกได้เลยว่าผลของคู่นี้เนี่ยมันมีความสำคัญพอสมควรเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปพูดคุยกันเลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าวันนี้จะมีการแข่งขันกันนะครับโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับทีมไฮพาร์ทครับจะเจอกับทางด้านของ เอ ไอ Pepper นะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้นะครับทีมไฮพาร์ทเนี่ยทำผลงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแข่งสิบนัดเนี่ยชนะมาเก้านัดรวดนะครับแต่ว่านัดแรกเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ให้กับ เอ ไอ Paper ไปนะสองต่อสามเซตนะครับหลังจากนั้นครับผลงานของไฮพาร์ทเนี่ยทำผลงานได้ดีเลยนะก็ชนะมาเก้านัดรวดนะครับแล้วนัดล่าสุดครับโมเมและชาสุขสดของเราเนี่ยก็ได้รางวัล เอ็ม วี พี ด้วยนะครับต้องบอกว่านัดที่ผ่านมาเนี่ยโมเมของเราโอ้โหโชว์ skill แบบว่ามาเต็มครับเกมรุกเกมรับนะครับเกมรุกเนี่ยแน่นอนเรารู้อยู่แล้วโมเมเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับในการเล่นเกมรุกส่วนเกมรับนะครับโอ้โหต้องบอกว่าดีวันดีคืนครับจังหวะการขุดจังหวะการพุ่งรับมือเดียวเนี่ยสามารถทำให้เพื่อนเนี่ย counter attack กลับไปโจมตีฝั่งตรงข้ามได้นะครับหลายๆครั้งเนี่ยโมเมทำได้ดีมากๆนี่คือสิ่งที่โอ๊คมองว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนครับการเจอกันวันนี้นะครับทีม High Pass เนี่ยชนะมาเก้านัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนผลงานของทาง เอ ไอ Paper เนี่ยแข่งไปเก้านะครับชนะหกแพ้สามนะครับซึ่งแน่นอนว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะถ้าวันนี้ครับ High Pass เก็บสามแต้มได้นะครับพวกเขาจะมีเพิ่มเป็นยี่สิบแปดคะแนนนะครับพอมาเป็นยี่สิบแปดเนี่ยจะทำให้ทิ้งห่างฮุนไดนะครับไปถึงสิบเอ็ดแต้มฮุนไดเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองนะครับแต่ถ้าวันนี้ เอ ไอ Paper สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับพวกเขาเนี่ยก็จะมีสิบเก้าคะแนนนะครับแซงฮุนไดขึ้นไปเป็นอันดับที่สองและไล่ทางฝั่งของ High Pass อยู่เพียงแค่หกแต้มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้มีความสำคัญมากถ้าฝั่ง เอ ไอ Paper ยังต้องการที่จะลุ้นแชมป์ในรอบเก็บคะแนนอยู่เนี่ยการชนะ High Pass วันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับส่วน High Pass ถ้าอยากให้เล็กหลังๆเนี่ยมันไม่ต้องกดดันมากนะครับมันคะแนนทิ้งห่างๆไปเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องเก็บชัยชนะจาก เอ ไอ Paper ให้ได้นะครับถ้าให้ดีเลยเนี่ยคือการชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง เพื่อจะได้เก็บสามแต้ม ถ้าโอ๊กมองว่าเอาชนะไว้ก่อนเนี่ย สามสอง ก็น่าจะเป็นอะไรที่โอเคนะ ซึ่งวันนี้แฟนๆไฮพาสนะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือเกาหลีเนี่ยโอ๊กเชื่อว่าจับตาเกมนี้นะครับเพราะว่าคือไฮพาสเนี่ยชนะมาทุกทีมแล้วเพื่อนๆในฤดูกาลนี้นะเพียงแต่ว่าเหลือแค่ เอ ไอ Pepper เท่านั้นเนี่ยแหละครับที่ยังไม่ชนะนะนัดแรกก็แพ้ไปด้วยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยคาใจแฟนๆไฮพาสนิดนึงเจอกับวันนี้เนี่ย ก็เลยหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาชนะทางฝั่งของ เอ ไอ Pepper ให้ได้นะครับทีนี้ครับเรามาดูจุดแข็งจุดอ่อนของทั้งสองทีมกันบ้างมีอะไรนะครับแน่นอนครับว่าจุดแข็งของทีม ไฮพาสเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการกระจายแต้มกันตีอันเนี้ยไม่ได้หมายถึงแค่คังโซวีโมมาแล้วก็โมเมนะหมายถึง middle block ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจียุนและเซบีนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ลงตัวมากๆไปพูดถึง ในเรื่องของสามประสานงานบอลยาวกันก่อนนะครับโมมาโมเมคังโซวีนะต้องยอมรับกันจริงๆว่าในเรื่องของการทำคะแนนเนี่ยต่อให้เป็นการประสานงานสามคนก็จริงแต่ว่ามันจะหนักไปทางโมมาหน่อยเพื่อนๆด้วยตำแหน่งของโมมาเลยครับเป็น บี หลังนะการทำแต้มเนี่ยจึงจึงจึงเป็น หน้าที่สำคัญของตำแหน่ง บี หลังอยู่แล้วนะครับซึ่งโมมาก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดีนะส่วนทางด้านของโมเมและคังโซวีเนี่ยบทบาทจะคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือเวลาอยู่แดนหลังเนี่ยก็จะเล่นเกมรับซะเป็นหลักใหญ่นะครับส่วนอยู่แดนบนเนี่ยก็จะช่วยโมมาในการทำคะแนนนะครับซึ่งแน่นอนว่าสามประสานงานนะครับในในโมมาโมเมคังโซวีเนี่ยก็ทางสื่อเกาหลีเขาก็มองว่าเป็นเขาเรียกว่าสามประสานงานที่มีคุณภาพสามประสานงานที่ทรงพลังมากๆซึ่งในมุมโอ๊กเนี่ยโอ๊กก็มองว่าเป็นเช่นนั้น เพราะว่าตัวของโมมาเองเนี่ยเขาก็อยู่กับลีกเกาหลีมานานครับคือเขาสามารถเล่นได้แบบสบายๆคว้าแชมป์กับฮุนไดมาแล้วด้วยมาอยู่ไฮพาสก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะนะครับส่วนทางฝั่งของโมเมของเรานะครับก็เป็นตัวหลักของทีมชาติไทยนะครับมาอยู่ลีกเกาหลีฤดูกาลนี้ก็ฤดูกาลที่สามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องของประสบการณ์เนี่ยแน่นนะครับเพิ่มเติมคือเก่งขึ้นด้วยในเรื่องของเกมรับนะครับแล้วก็อีกคนนึงคือคังโซวีเนี่ยคนนี้ก็คือซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติเกาหลีเขานะครับมันเลยทำให้โอ๊กมองว่าตอนนี้ถ้าจะมองจริงๆนะ บีหลังหนึ่งคนกับหัวเสาสองคนเนี่ยในมุมโอ๊กเนี่ยโอ๊กมองว่าทีมไฮพาสเนี่ยดูลงตัวมากที่สุดในลีกคือโมมากับโมเมก็มีประสบการณ์คังโซวีก็เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ของของทาง ทีมชาติเกาหลีเขาเลยครับมันเลยทำให้ดูลงตัวมากๆส่วนสิ่งที่โอ๊กมองว่า ทำให้แนวรุกเนี่ยมันมันดูมีความมันดูมีความดีมันดูมีความรุนแรงแล้วก็ดูมีความแม่นยำเนี่ยโอ๊กมองว่ามันมีบางจังหวะครับที่เขาโยกคังโซวีหรือโยกโมเมเนี่ยไปตีหัวเสาฝั่งขวาด้วยนะครับซึ่งถ้าได้ตีหัวเสาฝั่งขวาเนี่ย ของโมเมเนี่ยแทบจะใส่แต้มใส่สกอร์ได้เลยเพื่อนๆเพราะว่าตัวโมเมเองอ่ะ อยู่กับทีมชาติไทยเนี่ยเล่นบีหลังก็จะตีหัวเสาฝั่งขวาใช่ไหมคือจังหวะที่โมเมได้ขึ้นตีหัวเสาฝั่งขวาเนี่ยโอ๊กมองว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็แทบจะใส่สกอร์ได้เลย ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องชื่นชมโค้ชนะ มีการปรับวางตำแหน่งกันได้โอเค ได้ดีพอสมควรเลย รวมถึงการเปลี่ยนเซอินลงมาช่วยเล่นเกมรับอะไรแบบเนี้ยมันก็ผ่อนแรงของทางฝั่งของคังโซวี แล้วก็โมเมได้ดีนะครับ ส่วนที่ต้องชื่นชมนะครับ นั่นก็คือในตำแหน่ง middle block นะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเซบีน แล้วก็จียุนสองคนนี้ยังเป็นดาวรุ่งอยู่ แต่ว่าผลงานเนี่ยเล่นดีไม่แพ้ พวกพี่ๆคนอื่นในลีกเลยนะต้องบอกว่าสองคนนี้ก็มีส่วนที่ทำให้ไฮพาสเนี่ยดูกลมกล่อมลงตัวขึ้นมาเหมือนกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่โอพูดมาทั้งหมดเนี่ยโอมองว่าไฮพาสก็อยู่ในจุดที่ลงตัวจริงๆนะครับคือชนะมาเก้านัดรวดแล้วก็บรรยากาศทีมดีนะครับทีมสปิริตอันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเป็นสิ่งที่โอ๊คมองว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่ง เอ ไอ Paper ครับต้องบอกว่าการมาของชิมาบูระเนี่ยทำให้ เอ ไอ Paper เนี่ยโอ้โหดูร้อนแรงขึ้นมามากๆนะครับตรงนี้โอ๊คมองว่าสำคัญจริงๆเพราะว่า ทางชิมาบูระเนี่ยอยู่กับ ทีมชาติญี่ปุ่นอยู่กับ เอ็น อี ซี มาเรารู้มือกันอยู่แล้วนะครับโอ้โหคือเก๋าและกำลังยังไม่ตกนะครับถึงแม้ว่าโอเคแหละอาจจะเป็นผู้เล่น senior ขึ้นมาแล้วแต่ว่าพละกำลังจังหวะวิธีการเล่นชิมามูระก็คือชิมามูระแหละครับผมมองว่าถ้าบอลเร็วในลีกเกาหลีตอนนี้ก็หาตัวจับชิมามูระยากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ผมมองว่าวันนี้มวยถูกคู่นะครับซึ่งในมุมมองของโอ๊กเนี่ยโอ๊กมองว่าเกมเกมนี้สี่เซตขึ้นไปแน่ๆสี่เซตขึ้นไปแน่ๆถามว่าไฮพาสของเราเนี่ยมีโอกาสชนะไหมโอ๊กมองว่าก็มีโอกาสแพ้ไหมก็มีแต่ว่าถ้าเราจะมองกันตรงนี้ด้วยทีมสปิริตด้วยความลงตัวเนี่ยโอ๊กว่าไฮพาสดูเหลื่อมกว่าดูเหนือกว่าเล็กๆนะ อ่าดูเหลื่อมกว่าดูเหนือกว่าเล็กๆแต่ก็ต้องก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าชิมามูระเขาก็ร้อนแรงจริงๆแต่ว่าด้วยความที่เป็นบอลเร็วอ่ะเพื่อนๆพอยืนแดนหน้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต้องวนไปแดนหลังอะไรอย่างเงี้ยทำให้โอ๊กว่าความต่อเนื่องในการทำแต้มอ่ะมันก็อาจจะมีสะดุดสะดุดไปบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ Paper คนอื่นเขาก็สามารถทำผลงานได้ดีอันนี้ก็ต้องน่าระวังไว้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเอ้าพรีวิวก่อนเกมประมาณนี้ครับแล้วก็การแข่งขันในแข่งขัน ห้าโมงเย็นนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนโอเกอร์เดี๋ยวมา live score ร่วมเชียร์โมเมไปด้วยกันนะครับสักประมาณ สี่โมงครึ่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเดี๋ยวว่ากันไปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ